สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,616.91 จุด ลดลงไป 3.93 จุด หรือว่าติดลบไป 0.24% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 38,000 ล้านบาทเศษ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่มการแพทย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน ค้าปลีก ธนาคาร ICT ขนส่ง แล้วก็กลุ่มปิโตรเคมี โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ BGRIM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.74% ก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 65 นี้จะปรับตัวได้ดีขึ้น ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากต้นทุนก๊าซที่ลดลง แล้วก็การปรับค่า FT ขึ้นมา ทางด้านของ CHG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.27% ก็คาดว่าผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 65 นี้มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ ก็ได้แรงหนุนมาจากรายได้โรคเรื้อรังเพิ่มขึ้นจากประกันสังคม ทางด้านของ PR9 หรือว่าโรงพยาบาลพระราม 9 วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.42% ก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 65 นี้ จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ก็ได้แรงหนุนมาจากจำนวนผู้เข้ารับบริการที่เพิ่มกันขึ้นมามากขึ้น ทางด้านของ RPH ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.50% ทางด้านของผู้บริหารนั้นตั้งเป้าในปีหน้าก็คือปี 66 นี้ แนวโน้มผลการดำเนินงานน่าจะเติบโตได้ 20% แล้วก็ทางด้านของบอร์ดบริษัทนั้นเตรียมจะพิจารณาสร้างโรงพยาบาลใหม่ขึ้นมาอีกด้วย ทางด้านของ JWD วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.95% ก็คาดว่าได้ Sentiment เชิงบวกหนุนมาจากการเข้าคำนวณในดัชนี MSCI Global Small Cap ซึ่งก็จะมีผลในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ ทางด้านของ BRI วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.63% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 65 นี้กำไรจะขึ้นทำนิวไฮ เช่นเดียวกับทางด้านของ SC วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.70% ก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงาน ในไตรมาส 4 ปี 65 นี้กำไรจะขึ้นทำนิวไฮเช่นกัน ส่วนทางด้านของพฤกษาโฮลดิ้ง วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.50% ก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 65 นี้จะ เติบโตขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น ก็ได้แรงหนุนมาจากการรับรู้รายได้จากการโอน 7 โครงการด้วยกัน ทางด้านของคามาด วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 7.69% ก็คาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาส 4 ปี 65 นี้จะเติบโตได้ year on year ก็ได้แรงหนุนมาจากช่วงของเทศกาลปลายปี ทางด้านของ S&P วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ 2.21% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการคาดการณ์กันว่าในไตรมาส 4 ปี 65 นี้ รายได้น่าจะเติบโตได้กว่า 50% ซึ่งก็มาจากสินค้าเทศกาลแล้วก็มีการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าผ่านทางช่องทางมีเดียกันมากขึ้น ส่วนทางด้านของโพลีวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6% ซึ่งราคาหุ้นนั้นก็พลิกกลับมาเป็นบวกได้หลังจากที่ช่วงแรกนั้นราคาลงไปติดลบ ถึงแม้ว่าจะ ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นจะมีการประกาศให้โพลีนั้นต้องซื้อขายผ่านบัญชี Cash Balance ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 16 ธันวาคมนี้ก็ตาม ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ TKN ราคาหุ้นติดลบไป 5.08% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นนั้นขึ้นมาทำจุดสูงสุดในรอบกว่า 19 เดือน ทางด้านของทีม G วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 8.28% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาเช่นกัน หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นก็มีการปรับตัวกันขึ้นมาค่อนข้างจะมาก ทางด้านของสบายเทคโนโลยี วันนี้ราคาหุ้นบวกติดลบไป 2.59% ก็มีข่าวว่าทางด้านของผู้บริหารนั้น มีการขายหุ้นสบายออกมาจำนวน 1.0789% ทำให้ลดสัดส่วนลงเหลือ 29.8505% ทางด้านของ GFPT ราคาหุ้นติดลบไป 2.21% ก็คาดว่าได้รับแรงกดดันมาจากคาดการราคาไก่จะทยอยปรับลดลง ส่วนทางด้านของ JTS ราคาหุ้นติดลบไป 7.98% ก็ราคานั้นมีการปรับตัวลงมาหลังจากที่วันก่อนหน้านี้ขึ้นไปชนซีลิ่งซึ่งราคาที่ปรับลงนั้นก็เป็นไปตามทางด้านของราคาคริปโตเคอเรนซีที่ร่วงลงมาแรงในวันนี้ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ